เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตเช่นบางคนอาจจะโยกย้ายงานนะคะ บางคนตัดสินใจออกจากงานเพื่อที่จะเปลี่ยนงานใหม่นะคะ หรือจะเปลี่ยนแนวธุรกิจใหม่นะคะ อาจจะเพิ่มบางคนอาจจะไม่ถึงกับเปลี่ยน แต่ก็อาจจะเพิ่มลาย แนวทางการขายเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำธุรกิจนะคะ อาจจะขยับขยายสาขาเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายสถานประกอบการนะคะ หรือบางคนรับราชการก็อาจโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ว่าจะทำยังไงนะคะ ก็ล้วนแต่เป็นไปในทางที่ดี อุปสรรคปัญหามันมีทุกคนอยู่แล้วนะคะ ในทุกวันเราก็เจอปัญหาในทุกคนนะคะ แต่คุณสามารถที่จะจัดการปัญหาอุปสรรคได้นะคะ รวมถึงการเงินนะคะ โชคลาภก็ถือว่าจากนี้ไปก็จะเริ่มมีโชคลาภการเงินเข้ามาแล้วนะคะสำหรับการเรียนนะคะ ก็ถือว่าบางคนก็น้องๆบางคนก็อาจจะกำลังจะจบการศึกษาก็จะจบสมหวังแน่นอนนะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเรียนนะคะ พอปรับเนื้อปรับตัวเข้าหาอาจารย์นะคะ แล้วก็ มีการที่ active ตัวเองนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็กระเตื้องขึ้นนะคะ เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับความรักนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะมี เรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะ อาจจะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องทำความเข้าใจตกลงนะคะ พูดคุยกันนะคะ จับเข่าคุยกันว่ามันเกิดอะไรนะคะ ช่วยกันแก้ปัญหาอย่างนี้นะคะ ปรับเนื้อปรับตัวเข้าหากันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะสำหรับบางคนที่อาจจะห่างกันแล้วนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะหวนกลับมานะคะ คบหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ คุณก็จะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอคนที่อยู่ในสเปคของคุณบ้างแล้วนะคะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเจอแล้วใช่เลยนะคะ อาจจะต้องศึกษากันนิดนึงนะคะ ในภาวะปัจจุบันนี้คนรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ อย่าเพิ่งไปไว้ใจมากนะคะ ก็ค่อยๆศึกษารู้จัก กันไปก่อนนะคะ เป็นเพื่อนเป็นฝูง เป็นคนรู้จักไปก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาเอานะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ Hermit หรือไพ่ฤาษีนะคะ ก็ถือว่าคนวันอังคารนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับสายการแพทย์นะคะ หรือเป็นคนนักวิชาการครูบาอาจารย์นะคะ หรือรับราชการอะไรต่างๆนะคะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มี ศักยภาพในตัวเอง เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เวลาจะจะรู้อะไรนะคะ รู้ลึกรู้จริงนะคะ เป็น specialist อย่างนี้นะคะ มีความรู้เป็นด้านๆนะคะ ก็ถือว่ามีความ เก่งในตัวเองนะคะ เป็นคนเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับธุรกิจการค้านะคะ คุณอาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศนะคะ เป็นหลัก เช่นว่าอาจจะนำเข้าของสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะ หรือส่งออกสินค้าเราไปขายที่ต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ เงินทองไหลมาเทมาอาจจะมีคู่ค้าคู่สัญญานะคะ เป็นคนต่างชาติอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เข้ามาช่วยเหลือ อุปถัมภ์ในเรื่องของเงินทุนช่วยเหลือเราอย่างนี้นะคะ หรือสถาบันการเงินก็ได้นะคะ เราอาจจะขอกู้ยืมนะคะ แบงก์ก็อาจจะอาจจะอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะ อาจจะเป็นสถาบันการเงินของรัฐบาลมากกว่านะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะได้โชคลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะ น้องๆเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะไพ่ฤาษีนะคะไพ่ Hermit ก็ถือว่าน้องเรียนได้ถึงระดับด็อกเตอร์นะคะ ก็ถือว่าน้องๆมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเดียวนะคะ ยังไงก็มีความสำเร็จสมหวังในชีวิตแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะ บางคนก็อาจจะครองตัวเป็นโสดนะคะ ไม่เคยมีความรักเลยนะคะ ก็อาจจะ คนที่มีคู่นะคะ ก็อาจจะมีคู่เป็นคนต่างชาตินะคะ หรือใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะปัจจุบันนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะคบหากับคนรุ่นใหญ่นะคะ เป็นคนที่ดูแลเราได้นะคะ ปกป้องเราได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับความรักนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ คบหากันเป็นไม่หวือหวาแต่มีความมั่นคงอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศหรือเป็นคนต่างชาติอย่างนี้นะคะ หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ มากนะคะ เป็นคนสูงวัยอย่างนี้นะคะ หรือเป็นทหารตำรวจคนในเครื่องแบบหรือสายการแพทย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ ค่อยๆคบหาไปนะคะ แต่ถือว่าเขาก็มีความจริงใจกับคุณนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ คนวันพุธก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีในทุกเรื่องเลยนะคะ ก็การงานการเงินก็ถือว่าดีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่บางคนทำงานนะคะ ก็มี การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มี ขั้นตำแหน่ง ที่ดีเป็นลำดับอย่างนี้นะคะ บางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในแบบก้าวกระโดดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ผลักดันให้เรามีความก้าวหน้าในการการงานนะคะ หน้าที่การงาน หรือบางคนทำธุรกิจค้าขายนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำกำไรได้เงินได้ทองมากกว่าปกตินะคะ ขายอะไรก็ขายได้นะคะ เป็นช่วงที่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ รวมถึงโชคลาภนะคะ การเสี่ยงคุณก็จะได้เงินจากการเสี่ยง หรือได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ หรือได้เงินก้อนจากการรอคอยนะคะ ลูกหนี้นำเงินมาใช้หนี้คุณ หรือคุณได้เงินจากการขายทรัพย์สินมรดกแม้แต่เงินจากการเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคนะคะ การเรียนก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ออกมายอดเยี่ยมเช่นเดิมนะคะ สำหรับความรักนะคะ บางคนก็ รักกันมาเนิ่นนานนะคะอาจจะมีแผนนะคะมั่นหมายแต่งงานหรือใช้ชีวิตร่วมกันนะคะหรือบางคนใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์นะคะคุณก็จะมีโอกาสตั้งครรภ์แล้วนะคะหรือบางคนรอคอยข่าวของการคลอดบุตรนะคะก็จะได้ ก็จะได้คลอดสมปรารถนานะคะก็ถือว่าราบรื่นนะคะการคลอดราบรื่นน้องนำความรักของคนเป็นโสดนะคะก็ถือว่าคนโสดก็จะจะจะพบเจอคู่แท้แล้วนะคะก็ถือว่าค่อยๆดูกันไปนะคะเดี๋ยวก็สมปรารถนานะคะไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรนะคะไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ The Fool นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ ท่านก็อยากให้คุณพักผ่อนบ้างหลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยอาจจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะหรือเดินทางในใกล้ๆเดินทางบ่อยนะคะระยะใกล้ๆท่องเที่ยวไหว้พระอะไรอย่างนี้นะคะ เดินทางเพื่อความบันเทิงบ้างนะคะก็จะมีโชคลาภเข้ามาจากการเดินทางนะคะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นที่เป็นเด็กๆนะคะหรือกุมารทองไอ้ไข่อะไรอย่างนี้นะคะก็จะนำโชคลาภมาสู่คุณนะคะการงานธุรกิจต่างๆก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะทำตัวชิวๆให้มีความสุขนะคะแล้วก็ทุกๆอย่างจะเป็นไปด้วยดีไม่ว่าจะหน้าที่การงานนะคะหรือทำธุรกิจค้าขายอย่างนี้นะคะพักผ่อนบ้างเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองนะคะทำใจให้เบิกบานอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้น้องๆห้ามหลั่นล้านะคะน้องชิลเกินไปแล้วนะคะการเรียนก็ถือว่าแม่ขุนทองก็จะเตือนนะคะ น้องเป็นคนเรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วแต่ช่วงนี้มันชิลไปนะคะก็อย่าประมาทในเรื่องของการเรียนนะคะเดี๋ยวผลการเรียนผลการสอบก็จะกระเตื้องขึ้นจากการที่น้องมุ่งมั่นตั้งใจนะคะสำหรับความรักก็ถือว่าช่วงนี้ก็ชิลๆนะคะอย่าไปคาดหวังกับความรักมากมายนะคะเพราะว่าเข้ามาก็คบเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นคนรู้จักไปก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนาเอานะคะอย่าไปปักใจในเรื่องของความรักมากมายนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรที่จะหลั่นล้านะคะยังไม่เจอคู่แท้นะคะสำหรับคนคาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะยังไม่ใช่นะคะยังไม่เจอก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปก่อนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะทำธุรกิจค้าขายก็ได้กำไรมานะคะได้ขยับขยายกิจการได้เงินได้ทองมานะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากธุรกิจการค้านะคะธุรกิจการค้าของเรามีความก้าวหน้านะคะไม่ว่าในโลกออนไลน์หรืออะไรนะคะก็เป็นมีชื่อเสียงนะคะใน เป็นของคนทั่วไปนะคะก็จะรู้จักธุรกิจการค้าของเรานะคะบางคนทำงานประจำรับราชการหรือทำงานอิสระต่างๆนะคะก็ถือว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็ถือว่า ช่วงนี้นะคะการงานการเงินก็ถือว่าดีนะคะเรื่องโชคลาภการเงินก็คุณก็จะมีโชคฟุกนะคะมีโชคจากการทำมาค้าขายมีโชคจากการเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือมีโชคจากการ ขายทรัพย์สินมรดกได้ก็ได้นะคะช่วงนี้จะเป็นมีโชคไปยาวเลยนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนก็ถือว่าน้องๆผลการเรียนผลการสอบออกมายอดเยี่ยมนะคะหวังเกียรตินิยมสำหรับคนที่จะจบการศึกษาคุณได้แน่นอนนะคะสำหรับความรักก็ถือว่าความรัก มาในจุดที่ดีแล้วนะคะมาในจุดที่รักใคร่กันดีนะคะบางคนก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานเร็วๆนี้นะคะหรือสร้างครอบครัวไปแล้วก็ถือว่าครอบครัวสมบูรณ์แบบนะคะมีพร้อมพ่อแม่ลูกอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะตั้งครรภ์อยู่อย่างนี้นะคะก็รอคอยการตั้งครรภ์ก็จะตั้งครรภ์นะคะหรือบางคนก็จะรอคอยการคลอดบุตรนะคะก็ถือว่าราบรื่นนะคะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะสำหรับคนโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่แท้ก็ได้จากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันหรือเพื่อนฝูงนะคะดีๆนะคะแนะนำคนดีๆให้รู้จักนะคะแล้วก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับความรักก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่จุดเมนนะคะก็ถือว่าคนวันเสาร์นะคะ จากนี้ไปนะคะจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมาเป็นระลอกนะคะแต่จากนี้ไปนะคะในวันนี้ก็จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตในทางที่ดีนะคะไม่ว่าการงานนะคะธุรกิจการค้ารวมถึงการเงินนะคะจะมีเงินทองไหลมาเทมามีโชคมีลาภเข้ามาแล้วนะคะปัญหาอุปสรรคทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะรวมทั้งการเรียนด้วยนะคะการเรียนที่มีปัญหาอุปสรรคอยู่นะคะตอนนี้ก็จะเข้าใจบทเรียนมากขึ้นนะคะมีอาจารย์มาติวให้มีเพื่อนมาติวให้นะคะผลการเรียนผลการสอบก็จะออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะยังไงคุณก็จบสมหวังนะคะอาจารย์กรุณาช่วยเหลือในทุกด้านเลยนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีความรักอยู่ก็ถือว่าความรักก็ราบรื่นดีนะคะคนที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งงอนกันนะคะก็จะดีกันแล้วนะคะช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะก็จะถึงจังหวะที่คุณจะเจอคนที่คุณถูกใจบ้างแล้วนะคะเข้ามาในชีวิตก็แนะนำให้คบหาเป็นเพื่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นแฟนทีหลังนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่ สังฆราชนะคะหรือไพ่พระนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะผลักดันให้เรามีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือมาช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจการค้าอาจจะให้เงินทุนมาขยับขยายกิจการนะคะหรือแนะนำนะคะเป็นที่ปรึกษาเราอย่างนี้นะคะให้แนวทางในการทำมาหากินนะคะก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะหรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เรานับถือคุณพระคุณเจ้าที่เรานับถือนะคะเทพเจ้าที่เรานับถืออย่างนี้นะคะท่านก็จะบันดาลโชคลาภนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินให้เรานะคะก็ถือว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้โชคเรานะคะไม่ว่าการเสี่ยงโชคนะคะการเงินการทองธุรกิจการค้าอะไรต่างๆในชีวิตนะคะสำหรับการเรียนนะคะไพ่สังฆราชหรือไพ่พระนะคะน้องเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะเรียนได้ถึงระดับสูงสุดนะคะตามแต่ที่น้องปรารถนาเลยนะคะ คนที่จะจบการศึกษาก็จบตามเกณฑ์นะคะก็จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขั้นขึ้นทันทีนะคะหรือบางคนก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะก็ถือว่ามีอะไรที่ดีในชีวิตนะคะมีความสำเร็จก้าวหน้านะคะสำหรับความรักนะคะก็อาจจะเจอคู่นะคะคนที่มีความรักอยู่แล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงนะคะอาจจะคบหากันตั้งแต่สมัยมัธยมจนถึงปัจจุบันนี้นะคะหรือคบหากับคนรุ่นใหญ่คนต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะที่เขามีความจริงใจกับเราก็ถือว่าความรักมั่นคงดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดก็จะได้เจอคู่แท้นะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติเป็นคนไทยนะคะหรือเป็นคนที่รับราชการเป็นสายการแพทย์อย่างนี้ก็ได้นะคะจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะแล้วก็มีความชัดเจนในการคบหาเป็นคนที่จริงใจกับเรานะคะก็ถือว่าค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูกันไปนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะมีปัญหาก็ปรึกษาหารือกันได้นะคะถือว่าเป็นคนในครอบครัวทุกๆคนนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปแม่ขุนทองจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆสวัสดีค่ะ